ผมมีความสุข ที่อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีความสุขที่หลังเกษียณไป จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ ถึงเวลาก็ต้องจาก แต่ห่วงเวลาที่เราทำหน้าที่ ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด ผมก็เลยต้องไปบอกไอ้คนที่ผมไปซื้ออาวุธว่าไอ้โอ๊คมึงจำกูได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์ต้องลงรูปกูแล้วว่าไปวิสามัญไอ้นิดหรือต้อยเย็นใจเนี่ยนะ
อ่า ครับ
มันก็ตกใจ ผมก็ไปบอกไอ้คนที่พาไปบอกพี่ถ้าผมบอกพี่ว่าผมเป็นตำรวจพี่จะเชื่อไหม จะไปพูดจะงั้นใจไม่ดีแล้วว่า
<laughs> โอ้โหก็พาไปทั่วเลยอะ เออ
มาเนี่ย มันบอกถ้าพี่เป็นตำรวจผมอยู่ไม่ได้เลยมาเพชรบุรีเนี่ยนะตอนนี้เขาบวชอยู่
โอ้ตายแล้วอ่ะอืม เออโอ้ก็พาไป 30กว่าเจ้าอ่ะ
นะ ผมก็ไป เอาเงินคืนก็เงินส่วนตัวผมอะ800,000ถ้าเอาเงินคืนแล้วก็จะผมก็จะดีกับคุณหน่อยนะจะจำคนร้ายไม่ได้นะเพราะว่า
อ่า
แต่ถ้าไม่คืนไม่เป็นไรผมไม่ว่าแต่เดี๋ยว กูฟาดมึง ก็เลยรู้จักไอ้พวกนี้นับถือนักเลงกันแต่เท่ากับผมเก็บอาวุธได้เป็น เยอะเลยนะเกือบ 200อ่ะเกือบเขาบอกว่าเอ้ยมือปืนเนี่ย
ครับ
ไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยมันเคยเป็นตำรวจที่ภูเก็ตแล้วบ้านมันอยู่ท่าเรือเขตภาค 7มันจะไปยิงโกเก้งโกเก้งเป็นเพื่อนเป็นคนรวยทางภูเก็ตผมไม่รู้จักเขาหรอกนะว่าจะไปยิงโกเก้ง
ครับ
ก็ขอให้ผมตามหน่อย ผมก็ไม่เกี่ยวกับกูนี่หว่าแต่ว่ามันปากดีมั้งใครมาบอกว่า เวลาเมาเหล้ามันบอกไอ้เรวัตเนี่ยเดี๋ยวเจอกันสักวันหนึ่ง
<laughs> เอาอีกแล้ว
คือ
ข้อหาหมั่นไส้อีกแล้ว
ลูกน้องก็มาเล่าให้ผมฟังว่านายไอ้ชัยวัฒน์นี่มันมี M16 ตัดสั้นนิดเดียวนะแล้วมันยิงปืนแม่นมากพก11 2กระบอกมีอาก้ามีระเบิดเลยแล้วมันบอกว่าถ้าวันใดเจอกับนายเนี่ย มันคิดว่านายนะดับบอกก็กูก็จะลองดู หานพลเขาสะกิดหลังผมโผล่ไปดูอ้าว ไอ้ชัยวัฒน์นี่ว่าเราก็ยิ
อืม
งได้นัดเดียวก็หงายท้องมาเราก็หงายท้อง
เขาสวนมาเหมือนกัน
มันก็สวนมาสี่นัด
โอ้โห
ไอ้เกิกพันตำรวจเอกเกิกนี่ก็เอื้อมมือกดไปอีกนัดโดนไหลกำลังเหนื่อยอยู่เหนื่อยน้ำลายเหนียวแล้วก็ ควักบุหรี่มาถอยหน่อยแล้วก็เดินแต่มือซ้ายก็
เตรียมพร้อมอยู่
เท้าเอวอยู่อย่างเงี้ยแต่นั่นก็ตกใจผมตกใจแล้วก็จะยิงตกใจจะยิง
เราเร็วกว่า
มันฝึกอยู่แล้วนะทุกวันนี้ก็ฝึกอยู่ชอบมันชอบไงมันเหมือนกับพวกโดดบันจี้จัมป์อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห มันท้าทายนะ
น่าจะวันที่1 พฤษภาปี33ปี33หรือ34เนี่ยจำไม่ได้แน่ชัดนะ ผมจำเป็นต้องเดินทางคืนนั้นเลย เพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ คำสั่งมันมีผลบังคับใช้เขาประกาศตั้งกิ่งอำเภอใหม่ไง ผมก็โอ้โหดีใจน่าดูเลยขนของเพิ่งจะเช่าบ้านติดมุ้งลวดเสร็จอะไรเสร็จต้องย้ายต่ออีกแล้ว
ครับ
ย้ายไปเป็นสารวัตรด่าน กิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ย สารวัตรเดี่ยวไอ้คนเดียว
เฮ้ยก็ท่านก็ไปขึ้นเป็นใหญ่คนเดียวเลยนะน่ะโอ้โหย
<laughs> เป็นใหญ่คนเดียวแต่ปรากฏว่าไปไหม
โอ้โห
ไหนว่าโรงพักกูไม่มีโรงพักไม่มีอะไรคำสั่งมีผลบังคับใช้
อ้าว ยังไม่ได้สร้างโรงพัก
กิ่งอำเภอเข้าไปอาศัยโรงเรียน แถวหนึ่งตั้งเป็นกิ่งอำเภอส่วนของผมแล้วกูจะไปตั้งตรงไหนวะต้องอาศัยใต้ถุนศาลาวัดแล้วมั้งบังเอิญมันมีก่อนเข้าตลาดด่านมะขามเตี้ยเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีศาลาอพปลผมก็ยึดศาลาอพปลเนี่ยแหละวะเขียนป้ายเข้าสภ.กิ่งอด่านมะขามเตี้ยตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวนะท่านประชาเดี๋ยวดิไอตอนอารมณ์ตอนไปเนี่ยโอ้โหกูโคตรยิ่งใหญ่เลยไปถึงเดี๋ยวก่อนลูกน้องใต้บังคับบัญชากี่คนนะตรงนั้นน่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย
ตั้งผมไปเป็นสารวัตรคนเดียวไปแม่งคนเดียวแหละมานะฮะ
โอ้ยทำอะไรกัน ครับ
เสร็จแล้วรถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าคำสั่งออกว่า พันตำรวจตรีเรวัต กลิ่นเกษรเนี่ย ไปดำรงตำแหน่งสารวัตรสภ.กิ่งอด่านมะขามเตี้ยพอไปก็ได้ดาบอู๊ดที่คอนโดไปคนรู้จักกับแกเพราะผมอยู่เมืองเก่าหัวหน้าสายสืบเมืองเก่าเนี่ย
ครับ ครับ
ไปพี่อู๊ดไปเพื่อนกันไอ้หมวดมโนดเนี่ยไปขับรถไปดูกัน เอาไปขอยืมคาดเข้ามาคาดไอ้พวกขยะมันเป็นพุ่มไม้อยู่หน้าไอ้อพปลคาดตรงนี้เปิดที่ทำการกิ่งเพราะมีคดีอะไรเราต้องรับแล้วไง
ครับ
ต้องรับแล้ววันนั้น เขาก็ตั้งกำลังไปให้30กว่าคนมั้งแต่ละโรงพักที่กาญบุรีมันจะมี21สถานี เขาก็ตั้งกำลังให้มาช่วยราชการที่ผมออกคำสั่งผู้กำกับกาญจนบุรีเมื่อก่อนไม่ใช่ผู้การนะผู้กำกับนี่จะใหญ่สุดในจังหวัด
ครับ
เอาอย่างสุดเฮี้ยแต่ละโรงพักมาให้ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องใช้คำว่ากิ่งอำเภอสภ.กิ่งอำเภอที่ท่านไปเป็นผู้นำอยู่เนี่ย เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาที่เนี่ยเขาเรียกคัดมาแล้ว
ครับคือเขาไม่เอาเขาไม่ไหวกันแล้ว
คัดทิ้งจากที่อื่น คัดทิ้งจากที่อื่นมาแล้ว
ครับเขาไม่ไหวแล้วก็ให้ไปอยู่กับไอเรวัตกันแล้วกันมาเนี่ยนะ โอ้ยผมก็รอให้ลูกน้องมารายงานตัวไปยืมประจำวันจากอำเภอเมืองมาฉบับหนึ่งใครมาผมก็ลงประจำวันว่าผมมารับตำแหน่งแล้วนะมาก็ต้องเขียนเองประจำวันเขียนเองอะไรเองยังไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ผูกเปนอนที่ข้างหน้าแหละ
ครับ
เอาผ้าปันโจมาเรามันชอบนอนเปผ้าปันโจขึงอยู่แล้วมาเนี่ยนะ ก็สนุก แล้วไปซื้ออิฐบล็อกมากั้นต่อชายซ้ายหน่อยขวาหน่อยไปหาเหล็กมาออกเป็นลูกกรงขังหมาอยู่ข้างบนอันนี้แหละที่ว่าไปรู้จักไอ้แดงโคกปีบ
ลูกเดี๋ยวนะลูกกรงขังหมาข้างบนนี่คืออะไร
เอาเหล็กมาออกเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำประตูเหมือนลูกกรงหมาไงไว้เป็นห้องควบคุม <laughs> ไว้เป็นห้องควบคุม
เอาไว้เป็นเรียกว่าเอาขึ้นตารางเอาพวกจับคนมาเข้าตารางคือนี้ทำเองเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วตั้งตากแดดไว้งั้นแหละมันไม่มีอะมาใครก็เมื่อก่อนขังได้7
ตากแดดด้วย
วันนะ
ครับ
มากูก็ตั้งเขาก็บอกโอ้ยมันร้อนก็เอาหาสังกะสีมาแปะข้างบนให้หน่อยหนึ่ง
โอ้โห
ผู้ใหญ่เขาก็โทรมาว่าไอ้แดงฝากไอ้แดงมาอยู่กับมึงด้วย
อืม
มาเนี่ยนะตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปด้วย
ครับ
เอ่ยนามท่านก็ได้ผมก็ศรัทธาท่านนะท่านคงเดชชูศรี
ครับ
บอกเลยว่าฝากไอ้แดงหน่อยนะมันไปอยู่เขตพื้นที่มึงเดี๋ยวมึงจะไปยิงกระบาลมันเข้ามาเงี้ยนะ ก็บอกครับพี่มันมีหมายจับไหมบอกไม่มีหมายจับถ้าไม่มีหมายจับก็มาอยู่ได้มันหนีตายมาจากทางภาคตะวันออกมั้งก็มาผมก็เข้าไปพบผมที่โรงพักอ่ะ ผมก็บอกว่าเอ๊ะ มึงมาไงไปไงอะไรเงี้ยก็นั่งคุยกัน แดงนี่เขาเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็
ครับ
ออกจะพูดแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยอะไรหน่อยไม่กลัวใครไม่กลัวตายนะก็บอกแดงเอ้ย คุณมาอยู่ในพื้นที่ผมเนี่ยขอให้มาอยู่แบบพลเมืองดีนะอย่ากลาง เสือพัดถิ่นนี่หมาจะกัดเอาตายนะผมผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแล้ว
อืม
รถผมเนี่ยหุ้มเกาะมันก็เคยโดนยิงเนี่ยนี่ผมโดนยิงแม่งยังไม่ตายมันก็คุยภาษามันน่ะนะ
ครับ
คุย รถมันเป็นรถ น่าจะเป็นรถอีซูซุมั้งอีซูซุมังกรทองเก่าจำไม่ได้แน่นอนนะสีออกแดงเลือดหมูอ่ะ
ครับ
มันก็เปิดให้ผมดู มันหุ้มเกราะหมดเลยข้างในเนี่ยมันเอาเหล็กไปดามหมดข้างหลังก็ดามเหล็กหมดเลยแล้วก็มีเส้นมองหลังอยู่หน่อยเดียวสักนิ้วชี้ได้อะนะ
ครับ
ประตูซ้ายประตูขวากระจกมันเนี่ยออกไม่ได้กระจกหน้ามันก็หุ้มเอาเหล็กไปกรุหมดเลย กระจกหน้ามันมองได้เป็นเส้นแนวตรงเท่านั้นแหละเราบอกโอ้เหมือนรถหุ้มเกราะเลยแต่ว่า <laughs> มึงอย่าไปประมาทมันบอกว่าไม่มีได้แดกทั้งเอ็มทั้งอาก้า
อืม
และผมสู้ มันใช้ปืนซุปเปอร์นะ
ครับ
วันนั้นก็กินข้าวบ้านมันมันก็ทำลูกน้องกินข้าวบอกแดง สวัสดลองหน่อยได้ไหมว่ามันจะหุ้มได้จริงเปล่าว่ากูจะได้ไปทำบ้าง
ครับ
นะ บอกลองเลยไม่ได้แดกมันว่าอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็ลองยิงปุ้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 ง8 นัด แหนบกระเด้งกิ้งมา ไปดูไหนไอ้แดงมึงว่ากันได้ไอ้เหี้ยทะลุไปยันโน่นเลยมา โอ้โถเหล็ก
เดี๋ยวนะวันนั้นท่านมีหัวเจาะเกาะไอ้ดำๆเนี่ยกี่อันกี่นัด
8 นัด
อ๋อท่านใส่หมดเลย8 นัด
ก็ใส่ประจำอยู่แล้ว8 นัด
แล้วเขารู้ไหมว่าท่านใช้หัวเจาะเกาะยิง
ไม่รู้
อ๋อ
จะบอกมันว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
อืม
เหนือฟ้ายังมีฟ้านี่ปืนโบราณสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเขาคง test มาแต่กระ test อาจจะเป็นปืนรุ่นอื่นที่ไม่ได้เจาะเกาะ
ผมเข้าใจว่าแดงเขาคงเทสมากับ M16 มากกว่าคงเอาปืน M16 หรืออาก้าไปลองยิงแต่ถ้าอาก้าหัวเจาะเกาะเนี่ยไอ หัว ไอทางสเตนอะไรเนี่ยก็จะทะลุเหมือนกันนะ
เหมือนกันนะ
สิ่งเดียวที่จะดีกว่า รถหุ้มเกราะหรือเสื้อเกราะเนี่ยคือยกมือไหว้อย่างนี้ และเองจะอยู่เย็นเป็นสุข ก็ปะ
แล้ววันนั้นพอท่านลองยิงทะลุเสร็จแล้วยังไงต่อเหตุการณ์
เขาบอกผมไม่กลัวแม่งโดนยิงผมยังไม่ตายมันยังโม้ต่ออีกนะมาเนี่ยผม ยิงปืนแม่น
ครับ
ซุปเปอร์นะเราก็เอางั้นลองยิงกัน ก็เอาถ่านไฟฉายไปตั้ง ถ่านไฟฉายไปตั้งสักไม่กี่เมตรนะ10 เมตร15 เมตรอะ แดงเขาก็ขึ้นลำมาแอน ยิงเนี่ย
โดน
โดน
แม่นจริงๆครับ
มันก็แม่น แต่ว่ามันช้าไม่ได้แดกไม่ได้กินหรอกผมเลยเอาที่เหลือ4 ก้อนมึงลองไปตั้งดิ ผมก็ชัก11มาขึ้นลำพึกลึกตุ้ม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  โอ้ยสวัสดิ์เป็นตำรวจนะสวัสดิ์ก็เก่งกว่าผมมามึงก็แถไปเรื่อย คือจะบอกแดงว่าเราอยู่กันเนี่ยแบบพี่แบบน้องดีกว่า
ครับ
เจียมเนื้อเจียมตัวนะดีที่สุดผมยังไม่อวดว่าเก่งเลย
ครับ
นะ หลังจากนั้นก็ทักทายเวลามันลงจากไร่มาเนี่ยผมยังอยู่เนี่ยก็มันก็แวะเอา
ของฝากมาให้
ของโน่นของนี่มาฝากเรื่อยนะฮะ จนกระทั่งปี34ผมโดนย้าย
ครับ
ที่สวัสดิ์ด่านประขามเตี้ยเขาพัฒนาขึ้นเป็นสวัสดิ์ใหญ่แล้ว เป็นสวัสดิ์ใหญ่ผมโตไม่ทันเลยย้ายไปเป็นสวัสดิ์สามกระทาย
ครับ แล้วเอาสารวัตรใหญ่มาอยู่ที่แทนท่าน
สวัสดิ์ใหญ่ก็ไปแทนผม
แล้วไปเป็นอยู่สามนั่นน่ะไปอยู่แผนกอะไร
ก็เป็นสวัสดิ์เดี่ยว
สวัสดีเดียวอีกละ
เป็นสวัสดิ์เดี่ยวเลย
ชีวิตต้องอยู่กับกิ่งอำเภอไปก่อน
ใช่ใช่อยู่ที่ไหนก็เดี่ยวๆ
กิ่งอำเภอกิ่งเดียว
จากสามกระทายมาเพชรเป็นสวัสดิ์สืบเพชรก็คุมทั้งจังหวัดเลยสืบเพชรวันหนึ่งผมก็นอกเครื่องแบบอยู่ อยู่เฉยๆเกือบเที่ยงคืนได้รับคำสั่งว่าให้ไปพบ ผู้กำกับ ที่หลังศาลากลาง ได้รับคำสั่งไปเอ๊ะมาภารกิจอะไรวะก็ไปถึงเขายึดวิทยุหมดเลย วิทยุไม่ให้ใช้เลยวิทยุเครื่องมือสื่อสารอะไร แพ็คลิงก์โฟนลิงก์อะไรยึดหมดเลย แล้วก็บอกภารกิจว่าให้นำกำลังขึ้นไป จับกลุ่มกองกำลังที่อยู่บนช่องทาง PMT มีประมาณกี่คนเราก็ไม่ทราบแน่ชัดไม่มีข้อมูลเลย
ครับ
มีกำลังทหาร ชุด รบพิเศษเขา30นายมีร้อยโทเป็นหัวหน้าคนหนึ่งและนปภ30นายและกำลังภูธร60นาย ก็วางแผนกัน บอกเรวัตมึงนำกำลังขึ้นไปข้างบนเลยเฮ้ยไอ้ห่าเข้าไปนี่มันลำบากนะผมไม่ไว้ใจตำรวจอยู่แล้ว
ครับ
คุณรู้ไหมเวลาที่ปะทะกันแล้วบอกตำรวจเจ็บตำรวจตายเนี่ยไม่ใช่คนร้ายยิงอะนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ตำรวจมัน <laughs> คือถ้า ไม่เก่งไม่แม่นแล้วก็ ต่างคนต่างมีปืนมันจะยิงโดนตำรวจด้วยกันเองอย่างนั้นแหละมา
ถ้าวาง
ผมก็เอาทหารไป ผมขอทหาร ตอนนี้บอกน้องครับเราฝึกมาต่างกันต่างหลักสูตรกันนะเดี๋ยวมาปรับตรงนี้เลยจุดที่เราลงเนี่ยถือ6นาฬิกาจุดที่เราจะเข้าตีเนี่ยเป็น12นาฬิกานะ แล้ว พี่จะเดินคนหน้า ให้แตะมือถึงนะเอื้อมมือแตะมันไม่มีสัญญาณบอกนี่เดี๋ยวเดินหลงกัน
ครับ
เดี๋ยวเดินหลงกันไม่มีสัญญาณสะท้อนแสงแปะเนี่ยเขาแต่งเครื่องแบบกันหมดแต่ผมนอกเครื่องแบบลูกน้องผมไม่ร้อยตำรวจโทมโนชเฉลือชัยไปคนหนึ่งก็นอกเครื่องแบบ เดินไปมันสบายหน่อยไปกับทหารนั่งรถยูนิม็อกไง
ครับ
ไปได้ครึ่งทางครึ่งทางแล้วเดินต่อจาก ตีนเขาขึ้นไปอีก น่าจะออกเดินตี 2ถึงตี 5
โอ้สามโอ้3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงแต่มันเดินช้าไง
ครับ
เดินก็ต้องค่อยๆแทงนิ้วไปดูกับสะดุดค่อยคานไปที่ว่าไปได้ทีละเมตร
ครับ
ค่อยๆขึ้นไป เดินขึ้นไปอย่างเงี้ยผมก็เดินแทงไปไม่ไว้ใจลูกน้องก็เดินแทงไปเรื่อย แต่ถ้าเหยียบข้างล่างก็แล้วแต่ดวง
ครับ
พอขึ้นไปยอดเนินก็เอ้ย แต่หนาวนะ <laughs> หนาวหนาวมากเลยตรงนั้นมันเนินสูงอะเนินเขาสูง อ้าวไอ้โนดเหลือมึงคนเดียวและทหารไปไหนแล้วโอ้ทหารไม่ตามมา
อ้าว อ้าวไม่ไม่ตามมาตั้งแต่กิโลไหน
หลุด ไม่รู้
อ้าว
มันก็ไม่บอกไอ้เราก็ไหนจะต้องเดิน
ไม่แล้วไอ้คนที่คอยแตะข้างหลังอะ
ไม่ผมก็แตะไง
ครับแต่แตะ
ไม่พอแทงไปปุ๊บเนี่ยเราก็ดูมันก็ตามเรามาแล้วก็นานๆทีเราก็แตะทีว่ามันก็ยังตามมาแต่ไอ้บ้าไอ้โนดเสือกไม่แตะข้างหลังหรือแตะแล้วเขาไม่ตามมาก็ไม่รู้
อ๋อ <laughs> คือไม่รู้ว่ามึงไม่แตะหรือมึงแตะแล้วมันไม่ตามมานี่เราก็ไม่รู้เออ
ใช่ แล้วมึงว่าพี่แย่ไหมล่ะโอ๊ค
ครับ
ขึ้นไปอยู่โอ้โหตายฮะ
โอ้โหแล้ว 3 ชั่วโมงกว่า
แม่นห่าง10 กว่าเมตร
ครับ
ล้อมรั้วลวดหนาม ล้อมรั้วลวดหนามมีหมาด้วย มีหมา สุนัขเหมือนสุนัขสงครามอะไรกันนะเอเซเชียนด้วย
ครับ
ถ้าหมาตื่นกูตายแน่เลยหมาเนี่ยนะแล้วมันนอนกันเนี่ยนะแต่ไฟที่มันก่อไว้เนี่ยตรงหน้าแคมป์มันเนี่ย มันเป็นโรงแถวเดียวยาวเหมือนกับ ที่ให้ทหารเนาะคล้ายๆไอ้ดำแม่น้ำน้อยสไตล์เดียวกันเลยแต่ไอ้ดำนี่2โรงแล้วมีบ้าน
อ่า
กระท่อมอีกหลังนึงแต่อันนี้เป็นโรงเดียวยาวไปมันก็ก่อไฟ เฮ้ยจะทำยังไงวะ อันนี้ก็เลย ผมเป็นคนชอบคาถาอาคมแม้ก็พระแม่ธรณีเอามาก็ นึกถึงพระแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาพระสยามเทวาธิราชหยิบดินมาโรยขอให้มันหลับไหลอย่าได้สติ
ครับ
ผมก็คลานเข้าไปเลย ถ้าหมาตื่นกูตายแน่และเราก็ไม่อยากยิง
ไอ้ที่ขอให้ไม่หลับอย่าได้สติคือขอให้หมาหลับ
ขอให้หมาหลับคนเนี่ยไม่เป็นไรอะถ้าคนตื่นมายิงกันก็ยิงเราเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
M16 เปิด full auto ในขณะที่เขานอนงัวเงียเนี่ยเขาเสียเปรียบเรา
ครับ
เข้าไปผมก็ไปนอนริมเลย นอนริมมันเนี่ยนอนริมมัน นอนติดนะผมก็ดึงผ้าห่มมันมา พอดึงผ้าห่มมันก็งัวเงียตื่นงัวเงียโดนดึงผ้าห่มมันหนาวอ่ะ
ครับ
มันก็คุมโปงเลยผมก็ดึงผ้าห่มมา มันงัวเงียตื่นผมเฮ้ยตื่นไอ้เหี้ยทหารตำรวจมาเต็มเลยมานะหนีแล้วหนีลงกะเลียงก่อนตะโกนอย่างเงี้ยนะมา มัน
ท่านตะโกนให้มันหนีเร็วหนีเร็ว
ตะโกนเลย
ให้เหมือนว่าเราเป็นพวกเดียวกับมัน
พวกเดียวกัน
อ๋อ
มาเนี่ยมันก็คว้าปืนบ้างบอกปืนไม่ต้องห่วงหนีเอาตัวรอดก่อนมันก็ทิ้งปืนโอ้ทิ้งไว้เยอะเลยปืนนะ เลียงเลยปืนใหม่ๆสวยๆงั้นเลยอาก้า
ต่างคนต่างกุลีกุจอไปกันก่อนแล้ว
หนีลงกะเหลี่ยงหนีลงเนินเขาเลยหนีลงกะเหลี่ยงเลยมาเนี่ย พอเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยมีเราคนเดียว
ครับเอาแล้ว
ไอ้โนดหมอบอยู่ตรงนั้นเราไอ้โนดมานี่มาช่วยกันมาเงี้ยนะ
เดี๋ยวตั้งแต่คลานก็มาดึงพวกผมเลยยังอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
โอ้
ไอ้โนดมันก็หมอบอยู่
ครับ
หมอบ เราก็โอ้โหตั้งนานตั้งเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วมั้งกว่าทหารจะขึ้นตามมาเราก็
ครับ
น้องอ่ะมันน้องอ่ะ
ครับ
เฮ้ยไอ้ห่าแม่งทำไมไม่ตามปล่อยกูมาอยู่อย่างนี้ได้ <laughs> มาเนี่ยนะ
แล้วเขาว่าไงทหารเขาว่าไง
ทหารเขารู้ว่า กองกำลังชุดนี้เป็นทหารเหมือนกัน
อืม
เป็นทหารที่ สมัยนั้นปฏิวัติกันแล้วก็
พูด
ไม่สำเร็จทหารนอกราชการนะพวกนักรบทั้งนั้นเลยมาเขาก็ไม่อยากจับพวกเดียวกันหรือไม่ยังไง
ครับ
มึงทำไมไม่บอกกูด้วยแต่ตอนนี้น้องเขาก็เกษียณไปแล้วเกษียณพลเอกทหารเหมือนกันมึงทำไมไม่บอกกูด้วยเฮียแล้วไปยิงกันแล้วตรงนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่ชัดเจนว่ามันเป็นเขตไทยหรือว่าเขตกะเหรี่ยง
ครับ
แต่ว่าไม้เขาออกไม่ได้
อืม
ว่าบอกก็เห็นกูเป็นพาราเซตามอลเลยนะเรื่องอะไรก็ใช้มาเนี่ย
ไม่แล้วผมฟังท่านเล่ามาตั้งแต่ EP แรกๆเลยนะ ถ้าเป็นภาพยนตร์ท่านนะท่านจะเหมือนเดิมเลย คือผู้กำกับเขาจะพล็อตเรื่องเดิม เรวัตมีมือดีสองคนประกบซ้ายขวามือที่กูคัดมาแล้วพอไปถึงที่เกิดเหตุไม่เผือกูคนเดียวอีกแล้ว
ผมอย่างนี้
<laughs> หนังม้วนเดิมอีกแล้ว
คือที่ไปเนี่ย
เออ
มันเวลา สัมภาระผมเนี่ยมันเยอะไงไหนจะกระสุนปืนไหนจะอาวุธระเบิดหรืออะไร
ฮะ ครับ
เวลาเด็กมันไปจะได้ให้มันช่วยแบกด้วยเราจะได้คล่องตัวผมเป็นคนไม่ใส่เสื้อเกราะไง
ครับ
แต่ว่าเรามีความคล่องตัวไง มา
พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นครสวรรค์ ตำบลพนมเศษเขาลูกโตอำเภอท่าตะโกที่เรารู้จักกัน ไว้เด็กภาพติดตาตนภาพคุณตาโดนปล้นโดนยิงตายคาบ้าน ตั้งปฏิญาณตั้งสัจจะวาจาหากเติบโตขึ้นมาก็จะเดินตามฝัน ไว้เรียนใจหามชอบช่วยเคลียร์เขากล้าได้กล้าเสียเลือดร้อนปานนั้น ถูกเชิญออกจากรั้วโรงเรียนชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยนเกือบพบทางตีตาน หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มนอนนอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราก่อนทำร้ายทานตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชมังพิจิตรคดีดังทางนั้น หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราก่อนทำร้ายทาน ตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟู สอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝัน ได้เป็นตำรวจสมใจหวัง ฉายามือชำมังพิชิตคดีดังทั้งนั้น นี่แหละฉายามือปราบที่แท้จริง
สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ โอ๊ค วีไอพี ได้มีเพจบน Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้โดยเข้าไปที่ Facebook และพิมพ์คำว่า โอ๊ค วีไอพี แล้วเลือกไปที่เพจ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้สำหรับเนื้อหาในเพจก็จะมีการไลฟ์สดนะครับด้วยการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่เคยเกิดเหตุการณ์คดีดังๆ ผมก็จะไลฟ์สดและจะมีการเอาคดีต่างๆ จากแขกรับเชิญคนสำคัญที่มาเล่านั้นเอามาทำเป็นหนังสั้นลงในเพจนี้ด้วยฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ โอ๊ค วีไอพี ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ